ครับผมก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Minecraft Pixelmon นะครับผม ก็ดีเช่นเคยนะ ซึ่งผมเปลี่ยนเวอร์ชันใหม่นะครับ เป็น Reforge โอเค เอาตัวอะไรดีอะ เอาตัวแบบเฟี้ยวๆเลย ตัวนี้ มา โรเลตนะครับผม ตัวนี้ เฮ้ย เกิดที่แบบเป็นป่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งเกิดมาในเลเวล 10 นะครับ ผมตั้งค่าให้มันเป็นเลเวล 10 นะ อุ้ย เสียงอะไรอะ ปึ๊บ เดี๋ยวมาตรงนี้ก่อน โอเคครับผม เรามาเอาชีวิตรอดกันเลยนะ เดี๋ยวผมขอดูข้อมูลโปเกมอนก่อนนะครับว่า เราได้โปเกมอนอะไรมา อ๋อ stat อยู่ที่ Attack เหรอ Special Attack Special Attack จะมากกว่าอยู่ 3 นะครับ แล้วก็มี Defense อ๋อ Special Attack นะครับ เด่นที่ Special Attack นะตัวนี้ แล้วก็อันนี้เป็น Waypoint ของไอ้แมปเก่านะ แล้วก็ remove ออกไปได้นะครับ เพราะว่าไม่ใช่ละ โอเค เรามาเก็บเลเวลเลยนะครับ อันนี้เลเวลเท่าไหร่อะ เลเวล 10 21 นึกว่าเลเวล 11 ไม่ใช่ อันนี้ยังมองทะลุได้อยู่ดีนะครับผม อันนี้เป็น shader เนาะ โอเค แล้วก็ขึ้นไปข้างบนนะครับว่ามีอะไรบ้าง เลเวล 2 มา เลเวล 2 ก็ลองสู้ดูได้นะครับ เทคเคนไป อุ้ย ไม่ตายด้วย เอ้ย เราเด่นด้าน Special Attack นี่นา โอเคครับผม เอาเมาส์ไปคลิกได้นะ อันนี้เป็น Physical เราดูได้ไงว่าอะไรเป็น Special Attack โอเค ตุย แถวนี้มีตัวอะไรอีกไหม โอ้โห เวล 17 เหรอ ถ้าผีไปแล้วกัน เฮ้ย เหมือนมีตัวอะไรเกิดตรงข้างหน้านะ เออ เราหนีดีกว่า ผมว่าน่าจะไม่ไหว เฮ้ย เฮ้ย โดนอะไรเข้าให้ หนี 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 โอเค หนีได้ นึกว่าจะหนีไม่ได้ซะแล้ว นะครับ เวล 14 เหรอ ลองสู้ดูนะครับ ไป เฮ้ย เหลือ แค่ 25% นะครับ ได้อยู่ โดน 100% โกงตีเราทีเดียวตายอะ ไม่หรอกมั้ง ปึ๊บ เหลือ2อะ เลือดมันเหลือ2 2% ไปตีเรียบร้อยนะครับผม โอ้ เอาเวล Shadow Snake ฟึบ โอเค ตอนนี้เวล14แล้วนะ พัฒนาร่างก็น่าจะเวล16นะครับผม โอเคเนาะ แล้วก็ ลุยกันต่อเลย ไบโอมอาจจะแบบ หลากหลายนิดนึงนะ เพราะว่าตั้งค่าให้มันแบบ ไบโอมเล็กๆนะ ไม่ใช่ไบโอมใหญ่ๆนะครับ ตั้งค่าแบบไบโอมจะได้มีไบโอมหลายๆอัน แล้วแถวนี้มีตัวโปเกมอนอะไรเกิดด้วยหรือเปล่า ว้าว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  เกือบตุย ตุยเย่แน่นอนเมื่อกี้ เบอร์ลงเบอร์รี่นะครับ ก็ กินได้ อร่อยเลย เหมือนจะมีอะไรเกิดนะเมื่อกี้ แต่ว่าไม่เห็นนะครับ เราไม่ได้เห็น ตอนนี้เราก็ มาจนถึงเขตทะเลแล้วนะครับผม เราต้องสร้างเรือซะแล้ว เพราะว่าเราไม่มีทางไปต่อนะครับ แล้วผมว่าเราก็ตายด้วยนะ ตายจาก โปเกมอนข้างทางมาเล่นเรานะครับผม โอเค แล้วก็ตามหาหมู่บ้านกันต่อนะ เพราะว่าเราต้องการโปเกมอนในการฮิวนะ โอเค ตอนนี้ก็ภาวนานะครับ ให้แบบ มีโปเกมอนเซ็นเตอร์นะ เพราะว่าเราจะได้ฮิวโปเกมอนที่เราได้ทำตายไป ก็มันตายอะ น่าจะอ่อนแอเกินไป ต้องทำให้มันแข็งแกร่งกว่านี้นะครับผม อ้าวๆตก ตก ไป ก็ อุ้ย มันจะมีบ้านแม่มดแถวนี้ด้วยนะ อันนี้คือแบบ Swampland นะครับ เอ้ย แทนเป็น Beyond Beyond ก็ Beyond ก็ได้ โอเค ข้างในมีอะไรไหม ก็กล่องคราฟแค่นี้เหรอ ข้างล่างอ่ะ อ๋อ เป็นรูเหรอ นึกว่าเป็นที่ลงให้เก็บของ โอเค ผมว่าแถวนี้ก็ไม่น่ามีอะไรหรือเปล่า ใช่ มันไม่ใช่เวอร์ชันล่าสุดนะ เป็นเวอร์ชันล่าสุดก็อยู่ใน 16 นะครับ 1.16 ก็ว่ายน้ำได้นะ แต่นี่คือ 1.12 นะครับ มันเลยว่ายน้ำไม่ได้นะ ก็โอ้เสียดายมากๆ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็
Judo.
เดินทางเข้าป่าใหญ่ อันกว้างไกลไพศาล ปึ๊บ เก็บแอปพลิคอตมานะครับผม เก็บไว้ก่อนเผื่อได้ใช้ ตัดไม้ได้ไหม เก็บไม้ไว้ใช้ด้วยนะครับ ต้องเข้าสูตร Minecraft เราหน่อย แล้วเหมือนจะไม่มีหมู่บ้านอันใกล้เลยใช่ไหมเนี่ย โอ๊ย ปึ๊บปึ๊บ น่าจะไม่มีแล้วแหละ แต่ข้างล่างนี่คือเหมืองเต็มเลยนะข้างล่าง เรามองผ่านใบหญ้าได้นะ มันสร้างมาให้โปร่งแสงนะครับ มันเลยเห็นข้างล่าง ไป โอเคครับผมเดินทางกันต่อนะ ซึ่งแถวนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ อันนี้มีปลาด้วยนะครับ พระจันทร์อยู่ใต้น้ำ เออ เยี่ยม โอเค ขอเดินทางหากันต่อเลยนะ อุ้ย และนี่ก็เป็นตอนเช้าอีกวันแล้วนะครับผม ซึ่งเรายังหาโปเกมอนเซ็นเตอร์ไม่เจอเลยนะ โอ้โห ดูจนโปเกมอนของเรานี่คือแบบ ฮีลเลือดขึ้นมาเองได้แล้วอะ โอเคนะครับ แล้วก็ ปาบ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  แต่ผมว่าก็หายากจังเลยอะ ไอ้หมู่บ้านเนี่ย ตอนนี้คือยังหาหมู่บ้านไม่เจอเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวหากันต่อเลย อ้าว โอเคครับ ตอนนี้เราก็ โปเกมอนเราก็ฮีลมาระดับหนึ่งแล้วนะ ฮีลจนเลือดเราตอนนี้เลือด9แล้ว โอเคมาก็อัพเลเวลกันทันทีนะครับผม ได้ท่า Razor Leaf มาด้วยนะครับ แทนท่าต่อยแล้วกัน เพราะต่อยเราไม่แรงนะครับ เฮ้ย ทำไมโปเกมอนเรายังไม่อัพเลเวล เพราะว่าอะไร น่าจะ อัพ ตอนนี้17หรือเปล่า อันนี้เวลเท่าไหร่อะ เวล15 โอเค ลองดูนะครับ เป็นธาตุพืชเนาะ ใช่ไหม ไป รีเบท อ้าว ตุย ตุยอีกแล้ว ทำไมตุยอ่ะ โอ้โห แย่ แย่จัด เราจะมีชีวิตรอดต่อไปไหมเนี่ย เฮ้ย หมู่บ้านก็ยังหาไม่เจอนะ โอเค ตอนนี้ก็ชุบชีวิตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ สำหรับไอตัวโรเลตของเรานะครับ เวล15 อ่ะ ลองดูไหม มาเลือดเหลือ1 Razor Leaf เหลือ55 อุ้ย ตายดิ โอเคไหมครับ เดี๋ยวโปเกมอนเราก็เกิดใหม่นะ เดี๋ยวมันก็ฟื้นมาเองนะครับ โอเค แล้วก็เหยียบย่ำโคลน นี่ไง เกิดมาละ เป็นไง ไม่ต้องพึ่งโปเกมอนเซ็นเตอร์ละ เกิดมาเองได้ แต่ว่ามันก็เกิดมาเลือดเหลือ1อ่ะ มันก็จะค่อยๆ recovery ขึ้นนะ แต่มันก็นานอยู่อะ โอเค แล้วก็อย่าไปสนใจในตรงนั้นนะครับ แต่ว่า มันก็หาไม่เจอจริงอะมันหายากอะ ไม่เข้าใจเลยหมู่บ้านเนี่ย ทำไมไม่ spawn ให้ เยอะกว่านี้ หมู่บ้าน spawn น้อยนี่มันก็แย่เหมือนกันนะเพราะว่าเราต้องการ heal ตลอดเวลาอยู่แล้วไง โอเคแล้วก็ขึ้นไปฝั่งนี้ได้นะครับ ปึ๊บปึ๊บ หวัดดีอ้าวเป็นทะเลนะครับโอเค ว่ายน้ำก็ได้ แถวนี้มันไม่มีเลยเหรอ เออเดินมามันไม่มีเลยอะเดี๋ยวขอไปตรงนี้ก็ได้นะครับ เราเข้าไปนี้ดูนะ อันนี้จะมีอะไร มันเป็นแผ่นดินใหญ่อยู่ใช่ไหม อ้อ แผ่นดินจะอยู่ข้างหลังนู่นนะ โอเคเดี๋ยวอ้อมเกาะนี้ไปก็ได้นะครับ โอเค ซึ่งตรงนี้มันก็มีเรือนะครับ มีเรือนี้ก็ อะลองไปเยี่ยมเรือก่อนก็ได้นะอันนี้เวลเท่าไรเนี่ย เวล24เลยเหรอโอ้โฮเวลอย่างสูงเลย โปเกมอนแถวนี้เวลสูงมากนะครับ น่าจะเป็นโปเกมอนพืชนะถึงจะแบบเวลต่ำๆโปเกมอนเป็นไบโอมธรรมดาน่าจะเวลต่ำ ต่ำสุดแล้ว อ๋อ หาบันไดไม่เจอ โอเคเข้าไปข้างในนะครับผม มีคอมเครื่องแล้วก็ โรตอม อะฮะ มันลงไปข้างล่างยังไงอะ หรือว่ามันไม่มีข้างล่าง อ๋อก็มีนี่ ลงตรงนี้ดีกว่าเออลงยากจัง ทำไมลงยาก กล่องกล่องนี้ต้องตีไม้นี่ออกด้วยนะ มันเปิดไม่ได้ ปึ๊บ อ๋ออันนี้อีกเหรอ อืมทำไมมัน ของเยอะจังเลยโอเค ได้เบ็ดเก่ามานะครับแล้วก็ อันนี้กับหอย หมดแล้วแหละ แถวนี้มีอีกกล่องไหม มันต้องมีอีกกล่องสิอ้อนี่ไงเตียง ก็ โอ้กล่องเดิมอีกแล้วอะ ไม่มีอะไรเลย ทางขึ้นอยู่ไหนอ้อนี่ไง อ๋อขึ้นตรงนี้นะโอเค ไม่เห็นทางขึ้นและทางลง ไปฝั่งไหนต่อฝั่งนู้นต่อ อ้าว ทำไมเรือหาย เฮ้ย เรือหาย เรือหายเฉยเลย โอเคไม่เป็นไร แล้วก็ขึ้นฝั่งไปก่อน เฮ้ยนกนี้มันเวลเท่าไหร่นะนกเนี่ย 13เฮ้ย ใช่เลย มาเราก็เอาเลยครับผม เราเล่นเลยนะ 13เนี่ย อุ้ย โอ้ย โดนมันไฟโดนมัน Wing Attack ใส่ ตุยเลย โอเค เราเกิดใหม่มาอีกแล้ว จะสู้ไม่หรอก speed น่าจะต่ำกว่านะครับ ต้องเวลสูงกว่านี้ ซึ่งการที่จะเลเวลสูงมันก็ค่อนข้างที่จะยากนะครับ มันยาก เพราะว่าเรามันไม่มีเลือดไปฟาร์มไง เราจะมีโปเกมอนเซ็นเตอร์แล้วก็ปักหลักฟาร์มตรงนั้นเลยนะครับ น่าจะโอเคกว่า การที่มานั่งมายืนโดดไปโดดมาแบบนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บโอ้มันหนักจังเนี่ย โอเค ขึ้นบนนี้ก็ได้นะ โอเคครับดูว่ามันปึ๊บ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 โอเค โอเคเอ้ยมันก็มันไม่เป็นไม่มีอะไรอยู่ดีนะ โอ้โอ้ดูผิดจังหวะปึ๊บปึ๊บขึ้นมาปึ๊บอ้าวแต่ทำอะไรไม่ได้เหรอโอ้ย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 เอ้ยไหนๆก็จะมืดแล้วแล้วก็นอนเลยนะครับเพราะว่าได้เตียงมาแล้วนอนได้ยังยังก็เดินต่อสักหน่อยนะครับ ประมาณ10 12หรือเปล่านอนได้ โอเค นี่นอนเลยไม่ต้องรอ12นอนเลยจังหวะเนี้ยปุ๊บเช้านะครับ แล้วก็โปเกมอนแล้วก็ฮิวเต็มแล้วด้วยนะ ได้ Sweet Dream มาด้วยครับผมนอนครั้งแรกเลย ซึ่งมันก็หายากจริงๆนะบอกเลยว่ายังเกลียดอะหาไม่เจอแบบเนี้ย ไปได้เวลาเก็บเวลโปเกมอนเรานะครับผม ต้องพัฒนาร่างให้ได้ เวล10มาเวล10ก็เอา โอเค Razor Leaf ไป เลเซอร์ใบไม้น่าจะ Leaf Blade นะพวกเนี้ย อืม โอ้ติดพิษด้วย แย่แล้ว เนี่ยมันแย่ตรงนี้แหละ Shadow Snake อุ้ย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 เราจะแพ้แล้วใช่ไหม โอ้แพ้อีกแล้ว เราแพ้อีกแล้วอะ สู้ใครก็ไม่ได้เลย เฮ้ยอะไรนะ เกาะลอยฟ้าละมั้ง โอเคปึ๊บปึ๊บ หลุดมา ทิ้งไปนะครับผม เฮ้ยมันไม่เจอจริงๆเหรอ โอ้ยเวล7มันเป็นธาตุพืชเหมือนกันอะดิ เออมี Protect ด้วยนะครับผม อุ้ยพลาด เอ้ยไม่พลาดนี่หว่า ไปต่อ เออ Protect อีกแล้วอะเราตีไม่เข้าอะดิเอาใหม่ เรียบร้อยเฮ้ยเราชนะ เป็นไปได้ยังไงเนี่ยโอเคครับ Revolution แล้ว ภารกิจวันนี้ก็สำเร็จเสร็จสิ้นนะครับผม โอเคปล่อยมาอีโวแป๊บนึง ตึนตือตึนตือตึนตือตึนตึนตึนตือตึนตึนตึน โอเคครับผมมันก็ Revolution แล้วไหนดูหน้าตาหน่อยครับ นี่หน้าตามันนะก็คือแบบ โคตรเท่อะปัดข้างด้วยโอเคสำหรับ part นี้ก็ ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะบ๊ายบาย